เค ใช้ iPhone ไม่เป็น เอา เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ มาใช้วงเงินสองวงเงินพิเศษด้วยรวมกันสองอันเอาพี่แกะได้เลยครับ มาจากไหนนะครับ
อ่าลาดกระบัง
ลาดกระบังนะ ผ่านมาแถวนี้พอดีเหรอ
ใช่ครับมาส่งของที่อมตะ
อ๋อ ก็เลยเลยมา
ใช่ครับดู TikTok พี่อยู่
กด อ๋อ ดู TikTok อยู่นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ติดตามมานานแล้วเนาะ
ก็สักพักครับ
ครับผม อืม มาผมว่ามีผสมกันได้ ก็ไม่ต้องจ่ายสักบาทครับ อันนี้ อันนี้สวยเลยครับ
อ่าสี
เป็นไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมทำสีเลยครับ สวยครับ พี่เปิดขึ้นมาดูครับ เป็นไงครับ กริบไหม เออย้ายข้อมูลเดี๋ยวผมย้ายให้ เวลาพี่ชำระก็ชำระผ่านนี้เลยครับ ใช้สองวงเงินก็ใช้ชำระสองอันครับ รวมกัน เดี๋ยวย้ายให้ครับ เพราะอันนี้ของเก่าซัมซุงเนาะ
ซัมซุง
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายข้อมูลให้ก่อน เดี๋ยวสอนให้ว่าชำระยังไง
ไปที่ไหน ไม่ได้ดังใจ ขอให้มาจบที่แหลมทอง